8 โมงกว่าแล้ว
เอ้ยนี่คุณโอ๊ย โอ้โห เดินระวังระวังหน่อยสิคุณ
ขอบคุณค่ะ
อ้าวแล้วนี่คุณไม่ทานข้าวเช้าก่อนเหรอ
ไม่อะวันนี้ฉันรีบมีประชุม
อ้าวงั้นผมขับรถไปส่งนะ
ถึงแล้วค่ะขอบคุณมากนะ
เดี๋ยวครับคุณออนครับยังไม่ถึงไหนเลยนะครับ
อ้าว
นี่อย่าบอกนะครับว่าที่คุณแบบเนี้ยเพราะเมื่อคืนคุณทำงานดึกจนไม่ได้นอนน่ะ
พอดี ไฟล์งานฉันหายอะค่ะฉันก็เลยต้องนั่งพิมพ์ใหม่ทั้งหมดกว่าจะเสร็จก็ปาเข้าไปตี 5
โอ้ แล้วคุณง่วงไม่มีสติสตางค์แบบนี้เนี่ย จะเข้าประชุมไหวเหรอครับ ไม่เป็นไรครับ กาแฟเย็นครับ จะได้หายง่วง แล้วก็อันนี้ ผ้าเย็นครับ เช็ดหน้าเช็ดตาสักหน่อยจะได้สดชื่นขึ้น อ้าว ทำไมล่ะครับ อ๋อมือไม่ว่างเลยต้องการคนเช็ดให้ได้ครับผมจัดให้ได้ครับ
โอ้ไม่ต้องเลยค่ะแหมฉันไม่ได้เป็นง่อยซะหน่อยทำเองก็ได้ ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
กับข้าวฝีมือป้าอร่อยไม่มีตก เช่นเดียวกับความสวยของป้า สวยไม่สางซาสวยวันสวยคืน ฉันพูดเล่น เฮ้ เสียงอะไรอะ
เสียงมันคล้ายใครร้องไห้อยู่นะ
เฮ้แถวนี้ไม่มีใครนะนอกจากเราสองคนนะ
เอ้า แล้ว มันใครล่ะ
เฮ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่ใช่ผีฉันเอง นางยวน ไอ้ฉันก็นึกว่าเสียงผีที่ไหนมันมาร้องอือดือ
ร้องไห้ทำไมนางยวน ฮะ
ฉันนะลุง ก็บอกได้ก็ไม่ได้ไปเหรอ ก็บอกได้คนนี้หนูมาไป
มันเกินไป
แกฟังมันรู้เรื่องเหรอ
มันพูดไม่รู้เรื่องเกินไป เฮ้ยนี่จะเล่าเอาสักอย่างหนึ่ง
ลูกจ๋าป้าจ๋า ฉันคิดถึงพี่กอดนะ
อ้าว
เมื่อคืนเนี้ยฉันฝันเห็นพี่กอดนะไปอยู่กับผู้หญิงคนอื่น ฉันกลัวว่าเขาจะนอกใจฉันนะป้า
แกก็คิดมากไปเองความฝันน่ะมันก็คือความฝันแต่ความจริงอ่ะไอ้โกรธมันรักแกมากจะตายแกมาฟูมฟายร้องไห้ทำไมมันไม่ทรยศหักหลังไปมีรักนอกใจแกหรอกนะ
อ้าวมันก็ไม่แน่ไอ้ก๊อตมันหายไปนานขนาดนั้นน่ะมันอาจจะไปเจอผู้หญิงสวยที่ไหนสักแห่งก็ได้ ไอ้ก๊อตอ่ะมันจะชู้ใช้ย่อยสักที่ไหน ฮะ
แต่พี่กดเขาก็รักฉันนะ
มันก็แค่ล้มปาก เชื่อมันได้ไง
แต่ที่ผ่านมาพี่กดอะเขาไม่เคยเข้าแหวกกับผู้หญิงคนอื่นเลยนะ
ไอ้นั่นมันสร้างภาพไปเชื่อมันได้ไง
แล้วเขาก็สัญญาว่าเขาจะแต่งงานกับฉันนะ
ผู้ชายเจ้าชู้มันก็ผูแผ่นไปทุกรายแหละไปเชื่อมันได้ไง
นี่แปลว่า พี่กดกำลังจะทิ้งฉัน หรือว่าทิ้งฉันไปแล้ว
แน่นอนที่สุด 100% โอ้ย
หยุด
อะไรวะ
โอ๊ย
อะไรฮะ
แกไอ้บ้าเอ้ย
งง
บอกมันภาษาอะไรเนี่ย
ฮะ
มันยิ่งแหกปากแหกปากร้องมากขึ้นมากขึ้นไหนนี่มันจะหายร้องไห้อะ
โอ้ยช่วยเต็มที่แล้วเนี่ย
พี่กดจะทิ้งฉันไป พี่กดจะทิ้งฉันไป
แก
น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
เชิญครับ
ขอบคุณนะคะที่อุตส่าห์มาส่ง
ด้วยความเต็มใจครับคุณภรรยา
บ้าเหรอใครภรรยาคุณ ฉันไม่ได้เป็นอะไรกับคุณซะหน่อย
แต่ว่าผมจัดให้ได้นะครับ ถ้าคุณอยากเป็นอะ อะไรคุณ
เยอะไปเลยนะ
เดี๋ยวสิคุณ คุณโอเคไหมอะหายง่วงหรือยัง
ฉันโอเคหายง่วงแล้ว ขอบคุณนะคะสำหรับกาแฟเย็นน่ะ
พาเย็นด้วยครับ เดี๋ยวสิคุณ แล้วเอกสารสำหรับเข้าประชุมคุณพร้อมหรือเปล่าอ่ะลืมอะไรไหม
พร้อมแล้ว
เดี๋ยวคุณ
อะไรอีกเล่า
ขอให้การประชุมราบรื่นนะครับผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ
แง่แล้วล่ะ ไม่มีอะไรอีกแล้วนะ
ไม่ละครับ
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็เริ่ม present ได้
รายละเอียดงานนิทรรศการที่เราจัดขึ้นในเดือนหน้านี้คุณออนกมลจะเป็นผู้ให้ข้อมูลเชิญครับออน
ค่ะสำหรับงานนิทรรศการสมุนไพรไทยครั้งที่ 7 นะคะเราก็จะมีรูปแบบการจัดงานดังต่อไปนี้ค่ะ ว้าย โอ้ย
อุ้ย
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 อะไรคุณออนกมล
ค่ะแป๊บนึงนะคะ โอ้ย
เอ้า
โอ้ยตาย โอ้
อุ้ย
คือ
ทำไมเป็นแบบนี้ไปได้ครับออน
ออนไม่ได้
คุณออนกมลคุณทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย คุณรู้ไหมว่าผมอับอายขายขี้หน้าคณะกรรมการแค่ไหน
ขอโทษนะคะผอ.แต่ออนไม่รู้จริงๆอะค่ะว่ารูปพวกนี้มันมาได้ยังไงอะ
คุณจะไม่รู้ได้ยังไงในเมื่อคุณเป็นคนจัดทำข้อมูลในการประชุมครั้งนี้ทั้งหมด ผมขอสั่งพักงานคุณโดยไม่มีกำหนด
ผอครับเราน่าจะสอบสวนที่มาที่ไปให้แน่ชัดก่อนดีกว่านะครับ
คุณสุประพล คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะคัดค้านคำสั่งผมนะ
อาจารย์ต้องพิสูจน์ให้ได้นะคะ ว่าผีที่บ้านคุณดลวีอ่ะมีจริงหรือเปล่า